สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาวันนี้มามากับยายหลอนพี่น้องบรรยากาศลมเย็นได้ไหมเนาะ
แม่น
เออยายหลอนคืออารมณ์ดีเนาะวันนี้เนาะ
อากาศดี <chuckles>
ลมมันเย็นได้ไหมเนาะ
ลมเย็นเลย อารมณ์ดี <chuckles>
ได้ส้มตำพี่น้องตำบักฮุงเออตำบักฮุงบ้านเฮาอาหารบ้านๆเฮาแล้วก็มีต้มปากน้ำไปเปื่อยได้ไหมเนาะพุ่นน่ะ
แม่น
แต่ตอนนี้เพิ่นซอยมาแต่ว่าทั้งตัวทางหน้านี่ซอยมาแล้วพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆเด้อ
แจ่ว ขมๆเลยนี่ แจ่วขมๆเลย
แจ่วผัดขมๆบัดนี้
นี่กินเลยดีกว่าผักสะเดาลวกก็มีด้วยนี่
มามาพี่น้อง
ผักสะเดาลวกแล้วก็ผักสะเดาดิบ
มากินนำกันเด้อมื้อใดก็ได้
ผักใส่ตัวนี้
เออ
มะระขี้นกพี่น้องยอดมัน
กินตำบักฮอมหุ่งตอนสวยๆ อ้าว
อ่ะข้าวเหนียวห่อนๆ
ว่าแต่เว้าลิ้นพันกันแล้ว ข้าวเหนียวก็มี
ได้กินน้ำโฮงก่อนบ่เดี๋ยวจัดปากน้ำก่อนละวะ <laughs> เดี๋ยวเสียบนี่พี่น้อง
อืม ตำบักหุ่งพี่น้องสุดยอดคือใบอ่อนเลย
อืม
เพราะว่ากินก็กินใบอ่อนมันทีล่ะ
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
มันเลยสุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง หึ ตำบักหุ่งแซ่บ ขออนุญาตบักคำเด้อพี่น้อง เอามือก่อน
อืม
เอา
เอากันเลย
มันอยู่ชนกัน อืม
ยกไปหมดเลย
มันก็หลายฮะ
อ่า
อืม
มุงเขาหมดเลยแม่
โอ้โห
<laughs> มุง
จะบ่กล้าก็ ปัดตอนไหนอ่ะ
อืม
อืม ไข่ตัวเนาะเพื่อ
เปื่อย เปื่อยป่ะ
อืม
อืมจำแจ่วขมๆพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวพวกเราอ่อนเนี่ยโอ้เข้ากันเลย
ตำบักหุ่งแซ่บคักนะตำน้ำเลยแซ่บน้ำเลย
นึกว่าสิบ่เปื่อยเร็วใส่สับปะรดพี่น้อง
เพื่อจะเปลี่ยนเนาะ
อืมชั่วโมงหนึ่งอะไรกินแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งแต่แค่ชั่วโมงหนึ่งหรอนะ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งเดียวจนสามโมง
อืมอืมยำแจ่วขมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยว่ะ แซ่บน้ำกันพี่น้อง กินข้าวสวยน้ำกัน ใกล้เที่ยงแล้วเนาะ อืม นุ่มดีพี่น้อง ต้ม
อืม
ไปเปื่อยนุ่มนั่นนุ่มดี เนี่ย
ตำมะฮุ่งกับผักกะเดาเอ้ามาจากพุ่นละ
เรื่องมาหลีกิน
บ่ได้ยี่กินมาจากบ่มาปงเอา
<laughs> เรื่องมาหลีกิน อืม อืม เดี๋ยวปาดไว้หน่อย ปาดไปหน่อย ไม่เปื่อยเด้ ปากหนามงัวนะครับเด้อ แซ่บเลยกินยำได้กับแซ่บไม่นานปากหนามงัวเนาะ
อืม
เอามากินกับตำบักหุ่งมานี่โอ้ ยุบใส่ตำบักหุ่งเลยโอ้สุดยอดเลยตัวนี้ ปากน้ำก็อยู่มองไอ้ ใกล้ๆกับลิ้นแหละพี่น้องข้างๆนะ เนาะแก้มแกะซ้ำแก้มนะแก้มแต่ว่าอยู่ข้างในนะไม่ไหม
นั่นอยู่
เป็นแก้ม อืม ถึงหมดเลยอ่ะ ยุบตำบักหุ่งเลยพี่น้อง
จะมามกันแล้วแปะพุ่ง
เอาบ่หยอดผักใส่เนี่ย อืมแซ่บเลยว่ะ
ปากน้ำกับแคมลีน ซ้ำม้ามกับพุงแปะกัน
อืม เข้าท่าไป กินกับตำบักหุ่งสุดยอดเลย อืม
เอากระเดาจำแจ่วอ่ะ
แซ่บพี่น้อง แซ่บนำกันนะครับเด้อ จำแล้วนะ
ก็ยังว่าสุดยอดคือใบอ่อนเนาะ
มันหยำง่ายอยู่เปื่อย
หมูก็ไข่แต่ว่ามันบ่มันบ่กรอบตัวหมูมันกรอบเนาะ
หมูยัง
ตำบักหุ่งกับ กรอบหมูนั่นมันกรอบ
อืม อืม มันต้องกินกับหมูกรอบจังแซ่บ
น่าจะใช่ด้วย
ปาดตอนนี้วะ ยุบกันนะมือยุบไปแล้ว อืมแซ่บพี่น้อง เอามากินมันก็แซ่บมันเนาะ เนี่ยพี่น้องอาหารบ้านเฮากินง่ายๆเฮานี่แหละนั่นแม่เนาะ กินง่ายอยู่ง่ายอยู่พี่น้อง ใครได้เยอะแล้วมันกินเลยเบิดทุกอย่าง กบเอียน เขียดกินเบิดเนาะอืม ยายกินเบิดแม่เป็นพี่น้อง
ก็กินจะสักสีหยำบ่ได้ เฮ็ดแห้งกินดี
ความสุขกันได้กินข้าวแม่ของมือของมือพี่น้อง แค่นั้นละบ่มีหยังหลายดอกชีวิตคนเรา
ผักกะเดากับตำบักหุ่งไผเคยกินอยู่บ่
ร้านนี้ดิ
<laughs> ชุบ อืม ผมกับสมจะกันพี่น้องเอ้ย เข้ากันนั่นล่ะ
เมื่อหลังเขาคิดว่าผักกะเดา กินกับหยังก็แซ่บบ่ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
ว่าจะลวกดิ
อืม อืมแซ่บไปเลย จำตำบักหุ่งนะ เขาเป็นไงพี่น้อง
อืม
มันก็เปื่อยดีเนาะ
อืม
เอาจริง อืม ถ้ากินยังแซ่บเลยเอาจะเป็นรสสินกัน ไปก่อน สินตัวโตเลย อืมนุ่มดีนะ กินยังไงเลยพี่น้อง อืม เอาไปสบายอีก
ก็
อิ่มละ อืมไม่สู้นะ
ได้แล้ว ทำแต่จริง ปากน้ำแซ่บกว่ากูอย่างนะกินเนื้อ ถ้าต้มเปื่อย มันก็แซ่บ ถ้าต้มบ่เปื่อยมันกินบ่ได้ ซ่าความอยากกินหยังก็สิเบิด ผักก็ใส่น้อยก็บ่พอ
อืมอิ่มแล้วผม โอ้เด็ดขนาดพี่น้องมาเลย
กินไปกินมาก็อิ่ม
อืม ในการเลย
นะ
อืม เอามันอิ่มแล้ว อืมอิ่มเหมือน เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็พี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อผู้ใดเขาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งครับจะหลอนในเฮ็ดคลิปดีๆนะครับวันนี้ก็ได้ตำบักหุ่งนะครับกับ อ่าต้มปากหนามเปื่อยๆพี่น้องมาจุกับแจ่วขมๆนะครับกินกับผักสะเดา แซ่บของแท้นะครับเด้อเอาไปลองเบิ่งพี่น้อง ต้มต้องต้มให้เปื่อยๆต้มสูตรนี้ต้มใส่สับปะรดพี่น้องมันมันสิเปื่อยเร็วถ้าต้มธรรมดามันสิใช้เวลาโดนอีหลีโดนใส่ใส่หลายหลายถ่านนั่นซะใส่หลายเตาอันนี้แค่บ่กี่เตาก็ก็ก็สุกเร็วแล้วก็เปื่อยเร็วแล้วนะครับ เอาไปลองไปเบิ่งสับปะรดพี่น้องปาดซะเลย เอาคลิปนี้ผมยังหลายพี่น้องก็จะได้กับผู้ใดเขาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำแน่ผู้ใดเขาเบิ่งก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเอามื้อนี้ผมยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ